ผมยาวไง ถ้าไม่ตัดผมก็ต้องมัดอะ มัดไหม ตัดไหม ถ้าไม่ตัดผมก็มัดผมไง หืม กินน้ำ กินน้ำกะ กินน้ำกะ เออ กินน้ำกะ กินน้ำกะ อายเปิ้น กินปะ เดี๋ยวเปิดให้ ตาย้อย สกปรก เช็ดน้ำตาให้ไหม เฮ้ย จะใส่ปาก ใคร ใครอยู่ข้างใน อยากตัดผมเหรอ เตรับ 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 เตรับ
มันอยากผมอ่ะ
มัดผมเหรอ มัดผมแบบนี้ เอาคลิปมาคลิปนี่ หนูจะมีน้องผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ อยากได้เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
นี่นะ
ลูก ลูกอีกคนนึง ลูกอีกคนนึงไง ดูดิ ดูปากดิ ดูปากข้างในดิ <laughs> อุ้ย อาอยู่ข้างใน หืม <laughs> นอน นอนค่ะด้วย เออ อะไรอยู่ข้างใน เออ อะไรวะเนี่ย มานอนดูสิ อะไรอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อะไรอ่ะ ดูสิ อะไร
อาบะ อาบะ โอ้ย
อะไร
ดูดู
อ๋อเหรอ ตัวอยู่ข้างในเหรอ นอนเลย นอนเลยตัว <laughs> มันปะอีกนะ อ่ะ ว่าหน้าผาก หน้าผาก What happened? อะไรอ่ะ อุ๊ย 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 ลุกขึ้น